เอาเทียนเขาหรือเทียนเราอ่ะ
จะหล่นไหมเนี่ย
มาช่วย
พี่ยกแล้วพี่ดึง มันละลายว่ะ เหมือนมันละลายเบาๆ
เอายังไงดีวะเนี่ย
เดี๋ยว ถามแม่ดีว่าเสร็จดีเราไปไหนต่อ ถามแม่ ตินยกเอาถุงออกหน่อยเอาถุงออก
แม่บอกว่าไม่ได้ไปไหนต่อรอพี่น้ำกับใบฟางไปงานหนังสือแล้วกลับมาที่นี่
อะไรปะ
ฮะ
ตื่นเต้นนะ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวแบบเสียจังหวะ
ตื่นเต้นอ่ะน้องอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในนั้นอะ
ใครถ่ายวิดีโออยู่ตรงนู้นอ่ะ
ไม่เฟียสไหมเดี๋ยวไปบอกเฟียสให้
เออบอกเฟียสไม่ไงเฟียสเดินมา
เฟียสไปถ่าย
ตื่นเต้นนะ
ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้ช่อไหน
นี่ตื่นเต้นดิเป๊ะ เป๊ะ อยู่เตรียมการดิ จะคว่ำปะวะ
มันละลายเหรอหรือว่าช่วย
ถ่ายวิดีโอดิถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปไปก่อน
ลองยกดูก่อนถ้าไม่ไหวต้องช่วยถือช่วยกัน
ไหวยกไหว
กี้ว่าพี่นิ้งอะยกไว้เลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวพวกกี้เป็นคนแกะ เฮ้ยหรือให้กี้กับพี่ให้กี้กับเจ้เป็นคนยกแล้วพี่นิ้งรอรับ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน
ถือดอกไม้
ยกแบบอย่างนี้ก็ได้ ลำบากจริง
จำได้ว่าตอนนั้นมันไม่ได้เท่านี้ไง
ได้เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง
เอาให้ถนัดก่อนนะ
อย่าเพิ่งนะ มันถนัดนะ
ถนัดแล้วถนัดยังถนัดแล้ว
เอายืน เอา
เอียงปะ
ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน
มันเอียงปะ
ไม่เอียง
ไหวสบาย เอาข้างหน้าก่อน ไม่ข้าจับอันนี้เท่าไหร่อย่าจับข้า แกะกล่องออกก็พอ
เตรียมกล้องไว้ตรงนี้ยังอ่ะ ช่วยผ่อนแรง
จับไว้ก่อนแป๊บนึง
ช่วยผ่อนแรงก่อน
เอาเทียน
ช่วยผ่อนแรงก่อนโอ้ยกระตุก
เทียน
นี่
แรงมาก
เทียนเอาตรงไหนบ้าง
ระวัง ระวังมันไหล
เอาแค่นิดเดียวก็พอ
ตรงไหนดีวะตรงนี้ไหม
อ่าฮะ
ถือก่อนได้ปะ
ได้ได้ได้
ปล่อยนะ
อ่าฮะ
จับไว้ก่อนนะ
กี่กิโลวะเนี่ย
กี้กลัวมันโผล่คากลาง
ถือไปสองคนก็ไม่สวย
ถือไปอย่างเงี้ยแหละ
ต้อง ใช่
อุ้ย
โอ้ยเร็วๆสิอาจใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาแค่สองอันก็อุ้ยระวังโดนน้อง
เราอ่ะ เราจะเอากล่องออกไปเราจะเอาออกกล่องไหมวะหรือว่าไม่เอา
ระวังเทียนโดนเอา
เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า
ที่
จ๋า
ที่จะ
ต้องเอาเทียนมาไว้ข้างหน้า
เอากล่องออกหรือว่าไม่เอาออกดี
สามอัน
กี้ว่าไม่ต้องก็ได้นะอันนั้นอ่ะ
แล้วก็ตรงกลางอีกอันนึง ปักไว้ตรงกลางกัน
สั่นสั่น
มีเทียนนะ เอาไหม
เฮ้ยใครเป็นต้นเสียงให้หน่อยอ่ะ
ได้
เอาละ
เดี๋ยวนึงเก็บของที่ไม่ใช้ก่อน
เหรอ เทียนจุดไหม
ไปดูดิว่าณิชาหันหน้าไปทางไหนอยู่
ขออย่าสะดุดก็พอ
จับเพิ่งจับไว้ก่อนนะจับไว้นะ โอเค ไปดิ ได้พอได้อยู่ เอาแล้วเหรอ
เอาไปแล้ว อ๋อมันต้องไอ้นี่ก่อนใช่ไหม
เฮ้ยระวังโดนโดนน้อง
ไม่น่าละลาย
อันเดียวไหม
แก
ระวังโดนน้อง
ไอ้ จุดจุดจุด
กลัวโดนน้องอ่ะมันใกล้เกินไป
เอาไว้ไหนดีวะ
เอาเทียนขึ้นอีกนิด
เออ
ข้างบน
นึงไหมอ่ะ
ไว้ข้างบนละ
ข้างบนเลย
กี้ว่า
เอาหลุด
อันเดียวก็ได้ปะ อันเดียวไหม
จุดอันเดียว
เออเอาออกเลย
ไม่ได้จุดสองอัน
เอาออก
นี่แหละได้อะ สักครู่รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะใจเย็นๆใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ โอเคได้แล้ว
ได้แล้ว
โอเคได้แล้ว
พกไฟแช็กไว้ด้วย เราจะเริ่มตั้งแต่
โอเค
เฮ้ยหันหลังอยู่แป๊บแป๊บแป๊บหยุดทุกคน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 หยุด
ขอดอกไม้หน่อย ขอดอกไม้หน่อย
มันหันมา
ขอดอกไม้หน่อย
หันมาทางนี้อ่ะ
ให้จินถือไว้ ไม่ได้ บอกพี่ไม้เรียกณิชาไว้สิ
ต้องบอกว่า หันมาคุยอยู่ทางนี้ไม่งั้นต้องเดินอ้อมทางนี้
ไม่เดินไม่อ้อม
เอาหาเรื่องคุยให้น้องไปคุย
ไม่มันหนัก
ก็ต้องเอาอย่างเงี้ย
บอกพี่ไม้เรียกน้องถ่ายรูป
บอกว่าน้องหันทำไมน้องหันทางนี้อ่ะ
บอกพี่มนไปช่วยบอกไปให้เขาโพสท่าไว้ก่อน
จะละลายแล้วเนี่ย
มา
ที่รัก ไปเลยไปเลยไปเลย
ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
รีบไปลอง
เห็นแล้ว เห็นแล้วน้องเห็นแล้ว
เอาเลยเอาเลยหนึ่งสองสาม
เอาร้องเลย Birthday to you
Story
โอ้โห น่ารักจังเลย เออน่ารักจัง
ให้อ่านก่อน
Happy birthday
Day to you
เย
เย้โอ้ยวางก่อน้ สั่น
ขอบคุณค่ะ โอ้
ความสุขมาก
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก
แต่ว่า
วันเกิดหนูแล้วเหรอ
ณิชา
ฮะ
อันเนี้ย เอามาร่วมทำบุญด้วย ได้ ดึงขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย มันจะล้มอ่ะ
เฮ้ยดึงได้
ใช่เหรอ
ดึงเลย
ดึงเลย
ดึงขึ้นมา
ดึงดึงดึง โอ้ my god
ดึงดึงดึง
โอเค โอเคดึงดึงดึง
ดึงอีกดึงอีก ดึงให้หมด
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ร่วมทำบุญค่ะ มีคนมาขอร่วมทำบุญค่ะ
ร่วมทำบุญค่ะ หมดยัง
โอ้โหยังไม่หมดหมดยังหมดยัง
หมดยัง หมดยัง
ยังไม่หมด
เย
โอเค โอ้น่ารักจัง
้
เงินกินได้
เอาใส่กล่องให้ด้วยนะ
เอาใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
อ๋อน่ารักจังขอบคุณค่ะ
มิติใหม่ของการทำบุญ
เฮ้ยน่ารักไม่ติด
นี่ค่ะอันนี้งานร้อนแต่ว่า
ของขวัญจาก
ของขวัญจากพวกเรา
พวกเราโอ้ยขอบคุณค่ะ เออไม่สามารถเปิดได้
ไม่ได้เปิดดูได้วันเกิด
อ๋อรอวันเกิด โอเคค่ะ
ใช่ วันนี้ซ้อมไว้ก่อน
แล้ววันเกิดมีอีกไหม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้
ถ่ายรูปหน่อยพี่ไมค์ค่ะ
ทำไงกับเงินนี้ดีนะ
ถ่ายรูปได้ไหม พี่ไม้
เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
นั่งดีกว่า
โอ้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  แม่ได้ทำหน้า
อยากกินเค้กได้กินแล้วมันหอมมาก
หิวใช่ไหมน่ะ ไปเอากลับได้เอามาให้ถ่ายรูปเฉยๆ
เดี๋ยวนะเรากิน
พี่ชาขอ ถือดอกไม้หน่อยค่ะ ขายของต่อขายของต่อ
หนูขวัก หนูไล่หนูเรียกใช่ไหมไม่ได้ไล่โอเค
ไปค่ะ เอาไปเก็บค่ะ โอ้ย
คนเยอะนะแต่มุงถ่ายรูปกัน
ก็เราถึงต้องลงชานมด้วยเพื่อไปกินเมื่อไหร่ก็ต้องลงเลย
เอ็นดู
ไปตองเอง
เราใส่เพลงอยู่ดีเนาะ
ไม่กล้ามองหน้าแบบ ไม่รู้มัน
เกลียดก็หมุน อย่าหัวล้อมันสั่น
เค้กอีกอันนี้ใครเอามาเหรอ
ฮะ
เค้กอีกอันใครเอามาเหรอ
เราจะไปแบบความไวสูง ตึ๊บ ตึ๊บ
เอาต่อ
ตึ๊บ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 
ผัดน้ำหมูน้ำหอม
ดึ๊บดึ๊บ ดึ๊บปึ๊บ ดึ๊บ
อ้าวของ
อย่าขำ
ใคร นี่ก่อนนี่ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
รอก่อนรอก่อน
ของพี่นิ้งบอก
ชื่อเสียงเรียงนาม
เมื่อกี้มีคนมาฝากไว้ใครวะ
แล้วเราก็ใส่
พลอยมั้ง
มันไม่มีกระดาษเหลือ
เดี๋ยวเราจะเริ่มหน้าใหม่กัน เมื่อกี้เราเริ่มต้นจากยูคาริโอเดี๋ยวหน้านี้จะค่อนข้างจะน้อยแต่ไม่เยอะเท่าไหร่จะมากเท่าไหร่มาดูนี้
ตืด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  เดี๋ยวนะ
ขยะเหรอ
เหลืออันนึงใช่ปะ